สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขุมทรัพย์ เจ้าพ่อเมืองปากน้ำ ขุมทรัพย์ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เจ้าพ่อปากน้ำ สมุทรปราการ ที่ทิ้งไว้ให้ลูกเมีย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดขุมทรัพย์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการ และนักธุรกิจชื่อดังอย่างเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เจ้าพ่อเมืองปากน้ำ สมุทรปราการ นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหม เมื่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการ ได้เสียชีวิต หมดสติจากภาวะฮีทสโตรกโดยตระกูลอัศวเหม ได้จัดงานศพ ณ บ้านขาว ริมอ่าวเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ ตั้งสวดอภิธรรม 7 วัน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดขุมทรัพย์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการ และนักธุรกิจชื่อดัง อย่างเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เจ้าพ่อเมืองปากน้ำ สมุทรปราการ ซึ่งมีธุรกิจดังนี้ โดยเอ๋ ชนม์สวัสดิ์มีหุ้น 2 บริษัท และเป็นกรรมการ 10 บริษัท 1. วัฒนาออโต้เซลจำกัด ชื่อนิติบุคคล วัตถุประสงค์ การขายยานยนต์ใหม่ ชนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ รถตู้ และรถขนาดเล็กที่คล้ายกัน สถานภาพกิจการยังดำเนินกิจการอยู่ อันดับที่ 1 จำนวนหุ้น 22,500 วงเล็บ 75% มูลค่าหุ้น 4,304,725 บาท 2. วัฒนามอเตอร์สปอร์ตจำกัด วัตถุประสงค์ จัดการแข่งขันรถยนต์ และฟอร์มูล่า ให้การโฆษณาสนับสนุนทีมรถแข่ง สถานภาพกิจการยังดำเนินกิจการอยู่ อันดับ 1 จำนวนหุ้น 5,100 วงเล็บ 51% มูลค่าหุ้น 7,618,537 บาท เอ๋ ชนม์สวัสดิ์เป็นกรรมการ 10 บริษัท 1. วัฒนามอเตอร์สปอร์ตจำกัด วัตถุประสงค์ จัดการแข่งขันรถยนต์ และฟอร์มูล่า ให้การโฆษณาสนับสนุน ทีมรถแข่ง สถานภาพกิจการ ยังดำเนินกิจการอยู่ 2. วัฒนาออโต้เซล วัตถุประสงค์ การขายยานยนต์ใหม่ ชนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ รถตู้ และรถขนาดเล็กที่คล้ายกัน สถานภาพกิจการยังดำเนินกิจการอยู่ 3. ชนธิดาปิโตรเลียม 2002 จำกัด สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี 4. CB Auto Service จำกัด สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี 5. ฟิตเมดประเทศไทยจำกัด สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี 6. วัฒนา ซิมสันประเทศไทยจำกัด สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี 7. วัฒนาเจโก้ ประเทศไทยจำกัด สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี 8. วัฒนาโปรสปีดจำกัด สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี 9. ออเวอร์ชั่นออโต้เอเซสซอรี่จำกัด สถานภาพกิจการ เสร็จการชำระบัญชี 10. NPP ขนส่งจำกัด สถานภาพกิจการ ร้าง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ